เจดีย์หลวงปู่โต๊ะพระราชสังวราภิมล กำหนดเปิดนมัสการเสาร์ อาทิตย์ วันนักขัตฤกษ์เวลา สิบนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาโปรดงดการจุดธูปเทียนภายในเจดีย์ กระแสหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็วัดถ้ำสิงโตทองมาครับ นะแล้วกระแสมาดีมากนะ กระแสมาดีมากเลยนะครับนะใครที่สร้าง หลวงปู่โต๊ะ ขายได้ครับแล้วขายได้ดีด้วยเออเป็นเรื่องที่แปลกฮะ นะแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้แล้วทุกอย่างก็ลำบากนะครับแต่ว่า วัดถ้ำสิงโตทองนี่ผมเล่าให้ฟัง นะผมเล่าให้ฟังอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกนะคุณหมอดูอยู่หรือเปล่าผมจะเล่าให้คุณหมอฟัง มันเป็นเรื่องที่แปลกทุกอย่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไป ทุกอย่างเลยนะครับเวลาที่ผมจะไปทำข่าวหรือไปอะไรเนี่ยมันมีการเกี่ยวโยงผูกพันนะถ้าผมไปสถานนี้เอ่อสถานที่นี้เหมือนกับว่าผมเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งเคยไปมาแล้วตอนสมัยสมัยไหนก็ไม่รู้แหละนะผมต้องเคยไปหรือนะหรือบางที่ที่ผมไปเนี่ย นะเกจิมีความผูกพันกันนะกับเกจิที่ผมพูดถึงแล้วก็เป็นแบบเหมือนร้อยอ่ะ ท่านเชื่อไหมหลวงปู่โต๊ะ นะผมเนี่ยไม่เคยไปวัดถ้ำสิงโตทองเลยครับแต่ผมเคยเขียนถึงวัดถ้ำสิงโตทองเมื่อปี สองพันสิบแปด ย้อนดูได้เลยนะครับณปี สองพันสิบแปด ผมพูดถึงวัดถ้ำสิงโตทองแล้วก็เขียน ถึงวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูไม่ทันหลวงปู่โต๊ะแต่ว่านะผมได้พูดถึงท่าน จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมได้มีโอกาสไปวัดถ้ำสิงโตทอง อยู่ที่ราชบุรี ท่านเชื่อไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไปตอนเช้าผมได้ข่าวมาแล้วครับนะได้ข่าวมาแล้วว่าถ้าผมไปวัดถ้ำสิงโตทองมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเน็ตใช้การไม่ได้ ถ่ายทอดสดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยที่นั่น เพราะว่าเน็ตอ่อนมาก นี่คือปัญหาแต่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ผมไปแต่เช้าเนี่ย ไปแต่เช้านะรถเนี่ยจอดเต็มไปหมดแล้ว ท่านเชื่อไหมว่าณวัดตั้งกว้างใหญ่ไพศาลแล้วคุณแดงก็ไม่เคยเข้าผมก็ไม่เคยเข้าอยู่ๆคุณแดงเนี่ยนะขับรถแล้วก็ตรงไปนะเลี้ยวไปเลี้ยวมาไปหยุดที่หน้าเจดีย์หลวงปู่โต๊ะ ซึ่งนะคนที่ไปเนี่ยหลายคนไปไม่ถึงนะครับ หลายคนไปไม่ถึงแล้วหลายคนก็ไม่ไม่มีโอกาสเข้าไปแต่ท่านเชื่อไหมว่า เราไปถึงหน้าเจดีย์ของหลวงปู่โต๊ะ ซึ่งไม่มีคนไปหาเลยเราไปถึงเนี่ยเราไปดูเขามีมีป้ายอยู่แต่เขาปิด นะเขาปิด เราก็มองว่าเอ๊ะ เขาปิดเขาคงล็อก นะเขาคงล็อกประตู ปรากฏว่า ผมบอกว่าถ้าบารมีหลวงปู่โต๊ะถ้าอยากจะให้ผมนะถ่ายรูปหรือบันทึกภาพขอให้ผมเข้าไปได้ข้างในผมอยากเห็นท่านเชื่อไหมประตูไม่ได้ล็อก ประตูไม่ได้ล็อกครับนะเปิดประตูออกมานะโอ้โหผมดีใจผมเห็นรูปหลวงปู่โต๊ะเห็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะผมก็ถ่ายรูปแล้วก็ขอบารมีท่านว่าผมจะมาช่วยในการประชาสัมพันธ์ที่วัด นี่นะที่วัดเนี่ยถ้าเข้าไปดูนะครับทุกอย่างนะสิ่งก่อสร้างทุกอย่างโอ้โหข้างค้างเยอะเลยครับ แล้วก็ยังขาดปัจจัยอีกเยอะองค์ใหญ่ก็ยังนะยังแค่อยู่แค่เศียรยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนะอะไรหลายๆอย่างก็ต้องปรับปรุงนะครับ ขาดปัจจัยอีกเยอะเลยนะครับ น่าแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อท่านเชื่อผมหรือเปล่า นะไม่น่าเชื่อจริงๆ ผมไปไลฟ์สดที่นั่น ไม่มีใครไลฟ์สดได้เลยนะครับอันนี้ผมกล้ายืนยัน ไม่มีใครไลฟ์สดได้เลยสัญญาณไม่มีเลย แต่มีผมคนเดียวที่ทำได้ มีผมคนเดียวที่ทำได้คนอื่นทำไม่ได้เลยนะครับ นะไอ้น้องที่มาบอกบอกโอ้โหอาจารย์อาจารย์ถ่ายทอดได้ยังไงอะ เพราะว่าคลื่นทุกคลื่นไม่มีเลยครับ นะมีของผมที่ถ่ายทอดได้แต่ถามว่านะคลื่นเขามีไหมเขามี สามจี แต่ไม่สามารถจะถ่ายทอดได้นะครับ ไม่สามารถจะขนาดว่าโหลดรูปยังไม่ได้เลยดึงรูปโหลดโหลดรูปยังไม่ได้ส่งของไม่ไปอะฮะ แต่ผมทำได้ผมนะ ผมขับรถไปด้านหน้านะครับผมไปจัดมาจาก นะซุ้มประตูเลย ผมจัดไลฟ์สดจากซุ้มประตูแล้วผมก็เดินเข้ามาด้านในท่านเชื่อไหม สัญญาณเสถียรไม่มีขาดมีกระตุกบ้างเล็กน้อย กระตุกบ้างเล็กน้อย แล้วผมเดินมาผมบอกยังไงรู้ไหมผมบอกขอบารมีหลวงปู่โต๊ะ ขอให้นะขอให้ผมได้ถ่ายทอดได้ สื่อสารกับแฟนรายการได้ แบบราบรื่น นะ ท่านเชื่อไหมถือว่าราบรื่นนะ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ย โอ้ยาวเลยไม่เป็นอะไรไม่สะดุดด้วยแต่บางจังหวะมีสะดุดอยู่บ้าง แต่คนอื่นถ่ายทอดไม่ได้ คนอื่นต้องอัดเทปอย่างเดียวแล้วที่ผมไปเนี่ยผมบอกทีมงานพี่เสือเนี่ย นะทีมไลฟ์สดเยอะที่สุด ทีมงานพี่เสือเนี่ยนะคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจแล้วก็คุณป้อมสกล ทีมงานไลฟ์สดเขาเยอะมาก นะปกติถ้าไปอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเดินไลฟ์สดกันรอบเลยแต่วันนั้นไม่มีเลยครับ นะไม่มีเพราะว่าเขาบอกว่าไลฟ์กันไม่ได้เลยครับ นะมันเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ผมบอกว่า นะผมขอบารมีท่าน เพราะว่าผมสื่อสารกับหลวงปู่โต๊ะมานานแล้วถ้าใครดูรายการผมผมยังพูดนะผมพูดตั้งแต่ปีห้าหกตั้งแต่ผมจัดรายการใหม่ๆถ้าใครรู้นะผมบอกว่าผมยกตัวอย่างผมบอกว่ามีคนอยู่สองคน เขาเล่นพระ อีกคนหนึ่งเล่นพระใหม่เนี่ยนะตอนนั้นเล่นหลวงปู่โต๊ะก็พระใหม่นะคนที่เล่นพระใหม่ คนหนึ่งเล่นทุกสายเลยเล่นเกจิองค์นู้นองค์นี้เราขายได้ฮะนะไอคนนี้เล่นแต่หลวงปู่โต๊ะ ไอเพื่อนก็บอกว่าเล่นหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวจะไปขายใคร นะจะไปขายใครไอ้นี่ก็เล่นแต่หลวงปู่โต๊ะเก็บชอบเก็บแต่หลวงปู่โต๊ะสายเดียวไอ้นั่นขายจิปาถะเกจิองค์นู้นบ้างองค์นี้บ้างขายหมดนะแล้วก็ขายได้ดีเพราะว่าหลายหน้า แต่ระยะยาว ไอ้หมอนี่เนี่ย นะขายได้ดีกว่าเพราะว่าเป็นเจ้ากรมปู่โต๊ะ ใคร นะใครขาดนะใครไม่รู้เรื่องราวไอ้หมอนี่รู้หมด ว่าหลวงปู่โต๊ะพิมพ์นี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ระยะยาวไอ้หมอนี่ดีกว่า อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังมานานแล้ว นะจนมาถึงตอนนี้ท่านเชื่อไหมหลวงปู่โต๊ะตอนนี้กระแสดีมาก กระแสแรงมาก ใครก็อยากมีวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะ นะมารุ่นไหนไม่ทันท่านไม่เป็นไร ขอให้เป็นหลวงปู่โต๊ะแล้วกันเห็นไหมครับ นี่คือบารมีของท่านเปิด บารมีหลวงปู่โต๊ะเปิด ก็เหมือนกับบารมีของหลวงพ่อกวย นะบารมีหลวงพ่อกวยก็เหมือนกับบารมีหลวงพ่อรวย บารมีหลวงพ่อรวยก็เหมือนกับบารมีหลวงพ่อพัด ที่เปิดแล้วเป็นจังหวะต่อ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  ตอนนี้เราต้องบอกว่ามาที่บารมีของหลวงปู่โต๊ะ ถึงท่านจะละสังขารไปนานแล้วแต่บารมีของท่านก็ยังช่วยนะช่วยเราเห็นชัดช่วยช่วยใครครับ นะช่วยใครช่วยวัดนะ ช่วยวัดนะครับ นะปกติเนี่ยนะปกติวัดต้องมีเกจิดัง นะคนถึงไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคล นะนี่นะหลวงพ่อดำนะที่ท่านเป็นเกจิอยู่เนี่ยท่านก็ไม่ใช่ดังมากมายนะครับแต่คนไปขอสร้างวัตถุมงคลเต็มเลยตอนเนี้ย